สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยฝนกระเด็น
วันนี้ผมพามาชมสวนเสียโป้
ค่ะ เสียโก้
เสียอะไรวะ
ปุ๊ เสียโก้ปุ๊
เสี ยโก้นะครับกับปุ๊นะครับ
เสียโป้โก้ วันนี้พอดีอยากเห็นสวนเขาก็เลยเข้ามาวันสวนตกก็เลยไม่ได้พาเดินดูนะคะเดี๋ยว
ครับ
พาดูในรถแทนนะคะเดี๋ยวจะพาแพนดูในรถว่าพัฒนาการตอนเจอสูตร2ตัวบวกในดวงใจไปแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ
ครับผม ครับ
ได้กี่วันละ
ไม่แน่ใจแต่ฉีด6 20 บวก 10 27ไปแล้ว2รอบ
อ๋อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
โอเค โซนนี้ครับเป็นโซนที่ผมเคยถ่ายคลิป ครั้งที่แล้วครับด้านหน้าของสวนนะครับ
เบาๆค่ะเบา ค่ะ
ต้นนี้ครับที่ถ่ายอยู่ตรงนี้ฮะ
ที่เรายืนเนาะตรงนี้เนาะโอ้โหงาม เลยแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเขานะครับเรากำลังจะเลี้ยวเข้าแล้วนะครับพอดีรั้วเปิดพอดีนะครับก็เลยเข้าไปเลย
ก็ขออนุญาตนะเราบอกเจ้าของสวนเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็เข้าไปเลย
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็น อีกด้านหนึ่งของทางนะครับ
ก็จะชอบดอกไม้สวนเขาสวย
สภาพแวดล้อมของแปลงนี้ครับต้องบอกพี่น้องก่อนว่าสภาพแวดล้อมของใบนี้จะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับตอนที่ทำอ่ะเพราะว่ามีข้อจำกัดทางด้านน้ำที่ผมเคยกล่าวไปแล้ว
ค่ะ ที่สนามกอล์ฟชัดๆเลย
นะครับมันก็เลยจะทำให้ ดูแล้วเหมือนต้นจะติดโทรมๆนิดๆนะครับ
ค่ะ จอดที่ชมโอ้ นะคะมันก็เป็นอย่างนี้ก็คือใบก็แก่แล้วแหละเนาะเริ่มแก่หมดทีนี้ก็เหลือบำรุงดอกเลยทีเนี้ย
ครับ ทีนี้เราก็มาต้องเสริมส่วนที่เติม
ค่ะ
ที่ขาดนะครับเป็นอาหารเสริมเข้าไป
ได้ ให้มันติดดีๆเนาะ
ครับ
จะติดดีไม่ดีก็ต้องบำรุงดอกตั้งแต่ช่วงนี้เลยให้ดอกเขาสมบูรณ์ที่สุด
ใช่ครับ ข้างหน้านี้เห็นดอกบานขาวเต็มที่เลยก็น่าจะเป็นแปลงแรก
เท่าที่ เราจะช่วยดอกเขาได้แล้วเขาจะได้ติดดีๆ
เห็นดูให้ถ่ายดูข้างหน้า
จ้ะ
นี่ผ่านหน้ารถ เห็นไหมฮะที่ขาวบานอยู่นะอันนี้คือเป็นล็อกแรกของเขานะครับ
โอ้ยจะเห็นไหมไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เป็นไรนะฮะ
อันนี้คือล็อกสองล็อกแรกคือดอกกำลังบานอยู่
ใช่อันนั้นใช้วิธีการลงดิน1ครั้งขึ้นใบ3ครั้งนะครับ
ค่ะ แล้วนี้เราจะถ่ายดอกบานให้ดูไหม
ก็เดี๋ยวเราวนรอบสวนพอดีก็ออกมาอีกทีก็พอดีเห็นด้วยนะครับ
อ่ะ เราใช่ไหม อ๋อ เพิ่งฉี่เหรอ อ๋อ ง่วง เองค่ะ
คุณครับข้างหน้านู่นนะฮะนู่นนะเห็นดอกบานไหม เข้ามาในทีวีครับเข้ามาในนี่ครับ
อ่ะดอกบานอ่ะแปลงนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกันแปลงนี้ดอกกำลังบาน
เห็นไหมฮะนี่ดอกบานนะครับ อันนี้เป็นสูตรทางดิน1ครั้งทางใบ3ครั้ง
ใช่ค่ะนี่ลงดินด้วยเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
นี่ ขาวโลนเลย เห็นเราก็เลยไป
หาทายฝั่งซ้ายก่อนแม่ นี่ครับก็เป็นทางดิน1ครั้งทางใบ3ครั้ง
เราทักทายกัน
พอหลังจากเปิดตาดอกแล้วนะครับเขาก็เอาสูตรของเรามาใช้นะครับ
กำลังติดเลยนะคะ จ้ะ
พี่น้องจะเห็นความแตกต่างพี่น้องลองดูเอาเองว่ามันแตกต่างกันตรงไหนครับ
ค่ะ อ๋อ
ระหว่างสูตรทางใบ
นี่กำลังโผล่
กับทางดินนะฮะ
โผล่เข้าไปโน่นละ
ใช่พี่น้องเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันแตกต่างตรงไหนก็ไม่ต้องบอกให้ฟังนะครับ
อ่ะ เออ
ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับให้เขาเปลี่ยนมาใช้ทางใบอย่างเดียวไง
อ่ะ แต่ก็ได้อยู่
ครับแต่ก็เต็มที่ก็สวยอยู่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวบำรุง เอาอันนี้ให้ติดให้หมด โอ้ย
เดี๋ยวก็อ้อมมาทางฝั่งนี้
นี่สวยอยู่นะ ทางบานแฉ่งเลยตอนนี้
แต่ถ้าเป็นบางท่านก็อาจจะชอบนะครับที่ว่ามองว่าแค่นี้ก็ดีแล้วเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่ นะคะ
แต่จริงๆแล้ว เราก็มีวิธีการที่จะทำให้มันเต็มร้อยกว่านี้อีกนะฮะ โดยการใช้สูตรทางใบก็เลย เจ้าของสวนก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับ
ค่ะ
นู่นนะครับรถเขาส่งของสวนอยู่ในนั่นนะครับ
อ่ะ อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังนู่นแล้วครับ
เขาสั่งให้หมามาเห่าเราหรือเปล่าเนี่ย ดูดิหมาเห่าอยู่ ฝนตกก็ไม่หยุดนะคะ ดัง มีทุเรียนด้วย
นี่นะฮะ จะเป็นสวนของโก้นะครับเจ้าของสวน
แล้ว ส่วน เจ้าของสวนเขาอยู่ไหน
สวนไปหาปลาแน่เลย
นู่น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 
ไหน
ตัดหญ้า อ๋อพ่อเหรอ พ่อ
ไปแล้วครับ
โอ้ยสวยมากเลย เจ้าของสวนก็มาตัดหญ้าซะเตียนลึกเลยนะดูนะข้างบนต้นใหญ่ออกต้นเล็กออกแล้วยาวแบบ
ดู
ยาวต่อ
อันนี้สูตรสารทางใบ4
เนาะ
ครั้งนะครับ
ไม่ลงดินนะคะ
มองไปทะลุข้างในนะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ
มันออกหมดเลยทุกแขนงแขนงในออกหมดเลยนะฮะ
ใช่ใช่ พิกัดอยู่ที่บ้านสำโรงนะคะทางทะลุออกไปวังดาว สูงเข้าไปข้างในก็คือออก
นี่ลงทุนมากเลยนะครับเปียกเลยนะครับรถเปียกหมดเลยนะฮะ
ค่ะเราก็เปียกนกก็เปียกหมดก็เดี๋ยวเราก็บำรุงช่อเนาะ
รอบหน้าครับก็ต้องบำรุงช่อแล้ว
คราวต่อไป ค่ะให้ยาวขึ้นมาแล้วก็
นี่นะดูแขนงในทะลุไปข้างในก็จะออกหมดเลยนะครับ
ค่ะ ให้ยาวแล้วก็ กลางข้างๆกลางเนาะ
ข้างๆซึ่งตอนนี้มันก็
ให้ดอกสมบูรณ์
ทรงมันก็ดูดีแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
รอบหน้าก็จะปรับเน้นไปทาง
แต่อาจจะผอมๆนิดนึงยังผอมๆหน่อยเพราะว่าใบแรงมานี่นะ
ครับ
สวยให้ดู สวยจริงๆเลย
รถปิดก่อน
นี่ค่ะ
นี่ก็เราก็กำลังจะกลับแล้วนะครับก็ดู
เรากลับแล้วนะคะไม่เจอเจ้าของสวน
ครับ อันนี้เป็นสูตรทางดิน1 ครั้งทางใบ3 ครั้งนะครับ
ค่ะ
แต่ใช้ยาเปิดตาดอกแบบของเราเลย ทุกอย่างคือสูตรเราหมดแต่วิธีการทำสารต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราลาไปเลยกับตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ